ต้นไม้ใหญ่ดีนะคะ ต้นโพนะเนี่ย ที่นี่เขารักษาสวนไว้สวยดี เป็นที่พักริมน้ำอีกแห่งหนึ่งที่อัมพวา อยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง แต่ว่าที่พักอยู่ในสวนนะคะ ถ้าใครชอบสวนก็คงชอบ ก็ชื่อ ริเวอร์โคโค่ ทำไมมีคำว่าโคโค่ เมื่อก่อนเป็นสวนมะพร้าวหรือไง นี่ที่นอน ที่นอนที่มีสวนนะ มีสวนอยู่ด้วย นอนดูสวน บ่อน้ำ จริงๆแล้วติดแม่น้ำ <laughs> แต่ไม่ให้ดูแม่น้ำ ใจร้าย ร้านนวดที่อัมพวา <laughs> ถ่ายทำ <laughs> ถ่ายทำวิดีโอ อากาศตอนเย็นนะคะ สดชื่น หายไปไหน อัมพวาสดชื่นดีค่ะ ตอนเย็นๆผ่อนคลายอันนี้เสน่ห์จันทร์สัมปันนีทองเอก นี่จ้ะ ค่ะ <laughs> อืม ใส่บาตรกันค่ะ
อ่าแล้วส่ง โอ้พิวอนทอนตีนจองวุฒาจายโนตาโรธรรมาวัฒนติ
อาภิวาชนะเตจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังพาลังสุขภาพแข็งแรงนะโยม
อายุวโนสุขังพลัง
ที่นี่เขาชื่อโคโค่ เออไม่ใช่ ชื่อ ริเวอร์โคโค่ นะคะ ข้างในกว้างมากเลยเป็นสวนอย่างนี้นะ ทานข้าวเช้าต้องเดินไปทานที่ริมน้ำนู่นนะ บ้านพักเขาอยู่ในสวนเป็นแบบนี้นะ ว่าหลังนึงก็มีหลายห้องแบ่งๆกัน วันนี้ฝนตกค่ะ ออกไปใส่บาตรมา เมื่อสักครู่นี้ ใส่บาตร ได้หกรูป เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ จริงๆแล้วจะใส่บาตรริมน้ำ แต่ว่าวันนี้ฝนตก ป้าบอกว่า พระไม่พายเรือมา ก็เลย ออกไปใส่ด้าน ถนนแทน ด้านถนนพระท่านก็ เอ่อ ถือร่ม เดินมา ค่ะ ถ้ามาทางเรือคงพายเรือถือร่มไม่สนัด <laughs> นี่บรรยากาศริมน้ำนะคะ ตรงข้ามเป็นวัด ตี จินดา ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะเอาความสดชื่น มาฝากนะคะ เมื่อวานไปนวดมา คุณนวดบอกว่า ตอนเช้าต้องรีบตื่นตั้งแต่ตีสี่ลุกขึ้นมาทำกับข้าวใส่บาตร ฟังแล้วปลื้มๆนะคะ วันนี้เลย ไงต้อง ไม่ตื่นสายต้องลุกขึ้นมาใส่บาตรอย่างเขาบ้างเหมือนกัน นึกว่าจะได้ภาพสวยๆเป็นภาพพระริมน้ำพายเรือมาใส่บาตร ก็ ฝนตกป้าบอกไม่มาค่ะ ป้าก็เตรียมของไว้เหมือนกัน นี่ของตักบาตร แต่พระไม่มา <laughs> ออกกำลังกายเหรอคะ ออกกำลังกายยืดเส้น อะไรนะ ทานข้าวได้เลยเหรอ ทานข้าวเช้ากันค่ะ ฝนตก นี่เป็นโบสถ์เก่าที่วัดบางพลับนะคะ สวยนะคะ ดู เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในมีสอง วิหาร อยู่สมุทรสงครามนะคะ โอ้ภายในมีพระพุทธรูปสวยงามมากเลย นี่ กราบกราบกราบ สาธุค่ะ ไปอันนู้นต่อ มีเจดีย์ด้วยสองเจดีย์ อ๋อ มีผ่านประตูสวย สไตล์ จีนจีน สวยดี ข้างในมีอะไรไหม เปิดไม่ได้ ด้านหลัง สวยดีนะคะ น่าจะสมัยรัชกาลที่สองไหม ใช้ถ้วยชามอย่างนี้ ข้างๆนี้เป็นโบสถ์ใหม่นะคะ ก็สวยอีก เราเข้าไปปิดทองพระกันนะคะ มีพระประธานสองร้อยปี มีดอกไม้ น่ารักจังเลย
สะอาดด้วยนะ
มีอะไรนะ
ดูสะอาดสะอ้านดี
อืม แล้วเราจะเอาทองที่ไหนอะจ๊ะ
ทองแถวนี้แหละ
ดำ ดำครับ เอาทองที่ไหนครับ ไม่มีครับ ทำบุญ ธูปเทียน ทำบุญกันครับ จ้าเธอแอบดูพระข้างใน นี่ กราบพระกันนะคะ กราบ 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 อืม นี่มากินข้าวกันริมน้ำนะคะ ดูวิว ของรีสอร์ทสวยๆ
ใช้ได้นะ
<laughs> ลุงสั่งให้ถูกแล้ว เดี๋ยวรอกินนะคะ
บ้านครูปูบ้านครูปูนี่นะ
เส้น ไหนบ้านครูปู
แต่ถัดจากครูใจดีก็บ้านครูปูเลย
เหรอ บ้านครูปู นี้ มีเย็นตาโฟ อืม มีคนรอกินอยู่ข้างล่างนี่ ใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกินกัน เดี๋ยวกินกันนะ อย่าเพิ่งไปไกล รอกิน รอกิน แป๊บ นี่บ้านริมน้ำเขานะคะ เขาชื่อ เอฟแอปเปิลเหรอ แอปเปิลโฮมสเตย์ แอปเปิลโฮมสเตย์ฝั่งนู้นนะคะ เรือนที่เรานั่งนี่เขาเรียกเรือนเสน่หา กินน้ำมะพร้าวกันค่ะ เรือนเสน่หา โอ้โหเคาน์เตอร์เขา กัน ทำไมมันมีสามอันน่ะ
มีสองอัน
ทำไมไม่เป็นสี่อัน นี่เรือนเสน่หานะคะ เราเข้าไปกินกาแฟค่ะ เข้าไปกิน ไก่ทอดกันค่ะ